ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขต 5 พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ รัฐบาลที่นำการแถลงนโยบายโดยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีนี้เป็นรัฐบาลพิเศษ เกิดท่ามกลางสถานการณ์ที่ผิดปกติ และจัดตั้งรัฐบาลด้วยวิธีพิสดารค่ะ ที่บอกว่ารัฐบาลนี้เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ผิดปกติ ก็เพราะว่าหลังจากที่พรรคภูมิใจไทย ประกาศถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ต่อมาในวันที่ 24 มิถุนายนค่ะ ผู้นำประเทศเพื่อนบ้านได้ประกาศว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในอีก 3 เดือน คล้อยหลังคำประกาศของประเทศเพื่อนบ้านเพียง 1 อาทิตย์ค่ะ ในวันที่ 1 กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ สั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที และในที่สุดวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนตอนนี้ค่ะเกิดรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนำโดยนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพคะนับเวลาดูแล้วค่ะไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยค่ะเรามีรัฐบาลใหม่ใน 3 เดือนตามที่ผู้นำประเทศเพื่อนบ้านประกาศไว้จริงๆค่ะเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าความเคลื่อนไหวของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านสอดคล้องสอดประสานกับกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในประเทศไทยได้อย่างพอดิบพอดีอย่างน่าเหลือเชื่อค่ะเป๊ะราวกับว่าจัดวาง นอกจากนี้ค่ะในระหว่างการเปลี่ยนรัฐบาลจนถึงวันตั้งรัฐบาลเราจะพบว่ามีข่าวลือมีความลึกลับเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นมากมายแม้แต่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคค่ะก็ยังบอกว่าพูดไม่ได้ทำให้หลายคนสงสัยว่าแท้จริงแล้วค่ะ MOA หรือข้อตกลงทางการเมืองที่ทำให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยภาคพิสดารนี้อาจเป็นเพียงแค่ข้อตกลงฉากหน้าแต่แท้จริงแล้วฉากหลังมีข้อตกลงที่ไม่ได้ระบุไว้ใน MOA นี้อีกหรือไม่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาใจว่าข้อตกลงเหล่านั้นคืออะไรหรือว่ามีเบื้องหลัง MOA คืออะไรกันแน่ค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะด้วยความเคารพค่ะพรรคฝ่ายค้านที่ร่วมทำข้อตกลงนี้ก็หวังว่าจะใช้ MOA นี้บังคับรัฐบาลให้ทำตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้แต่ในความเป็นจริงก็คือแม้ว่ารัฐบาลนี้เกิดจาก MOA แต่ปรากฏว่าพอรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยคลอดออกมามีชีวิตขึ้นได้ค่ะก็ได้เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ทำลายข้อตกลง MOA นี้ทันที ท่านประธานที่เคารพค่ะในข้อตกลงข้อที่ 4 ใน MOA ค่ะระบุว่าห้ามรัฐบาลแปลงร่างเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก แต่ปรากฏว่าข้อตกลงนี้ก็ถูกฉีกตั้งแต่วันแรกที่โหวตเลือกนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี คะแนนที่โหวต 311 เสียงค่ะหักฝ่ายค้านที่ทำข้อตกลงหักพรรคร่วมรัฐบาลออกแล้วมันมีคะแนนที่ล้นจากจำนวนที่สื่อมวลชนได้คำนวณกันเอาไว้และเมื่อไม่นานมานี้ค่ะปรากฏภาพและคำสัมภาษณ์จากกลุ่มสส ซึ่งแสดงท่าทีชัดเจนว่าเตรียมย้ายเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยและดิฉันก็มีความเชื่อส่วนตัวค่ะว่าในระยะเวลา 4 เดือนก่อนการยุบสภาพรรคภูมิใจไทยจะเร่งเครื่องเพิ่มจำนวนสสอีกหากเกิดจริงแบบนี้รัฐบาลย่อมขยับเข้าใกล้เสียงข้างมากเข้าไปทุกทีค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายเน้นย้ำกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเคารพข้อตกลงที่ทำไว้กับพรรคประชาชนแต่การที่พรรคภูมิใจไทยมีท่าทีและเจตนาอย่างโจ่งแจ้งในการสะสม กำลังคนแบบนี้เท่ากับว่ากำลังจงใจฉีกข้อตกลง MOA แบบไม่เกรงใจท่านผู้นำฝ่ายค้านเลยนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะในเมื่อรัฐบาลและนโยบายรัฐบาลนี้เกิดจาก MOA แต่รัฐบาลไม่เคารพ MOA ที่ตกลงกันไว้ แล้วเราจะเชื่อเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ารัฐบาลนี้จะทำภารกิจใน 4 เดือนนี้และทำตาม MOA และจะทำนโยบายที่แถลงไว้สำเร็จได้จริง ท่านประธานที่เคารพคะถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยเราจะพบว่าในอดีตเคยมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเตรียมการยุบสภาโดยเฉพาะนั่นคือรัฐบาลของนายอนันต์ปันยารชุนที่ตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬแต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดของคำแถลงนโยบายค่ะของรัฐบาลนายอนันต์ปันยารชุนที่แถลงต่อรัฐสภาในวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายน 2535 ค่ะจะเห็นว่าคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเตรียมให้มีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่นั้นมีความยาวเพียงแค่1หน้ากระดาษค่ะ ระบุชัดเจนว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชน ทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยสามารถพัฒนาต่อเนื่องได้ ซึ่งในคำแถลงนโยบายในครั้งนั้นค่ะก็อาจจะมีการระบุ นโยบายในการแก้ปัญหาสำคัญของประเทศอยู่บางประการซึ่งเป็นงานเฉพาะหน้าที่ต้องทำในห้วงการเป็นรัฐบาลในระยะเวลาอันสั้นนี่คือคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเฉพาะกิจที่ไม่ได้มีข้อตกลงทางการเมืองกับพรรคการเมืองใดแต่ทราบภารกิจหลักของตัวเองแล้วก็ประกาศ ผ่านคำแถลงนโยบายอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา และรัฐบาลนายอนันต์ปันยารชุนก็ได้ทำตามสิ่งที่ได้แถลงไว้ก็คือการยุบสภาในระยะเวลาอันรวดเร็วเปิดทางให้มีการเลือกตั้งทั่วไปทำให้ประเทศไทยกลับเข้าสู่ภาวะปกติเกิดพัฒนาการทางการเมืองที่ปูทางให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 40 ค่ะที่เป็นประชาธิปไตยในที่สุด ท่านประธานที่เคารพค่ะในขณะที่รัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลมีสถานะเป็นรัฐบาลที่มีข้อตกลงกับพรรคฝ่ายค้านผ่านการทำ MOA ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีควรแถลงต่อรัฐสภาแห่งนี้คือการเอา MOA ค่ะมาบรรจุ ในคำแถลงนโยบายแล้วเอามาอ่านทีละข้อค่ะพร้อมอธิบายว่า จะทำตามข้อตกลงเหล่านั้นให้สำเร็จใน4เดือนได้อย่างไร เพราะว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะมาอ่านทั้งหมด7หน้า พร้อมกับมีนโยบายเยอะแยะเต็มไปหมดแสดงว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ฟังสิ่งที่ผู้นำฝ่ายค้านทำข้อตกลงกับท่านเลยนะคะท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าไม่ได้เลือกท่านมาบริหารแต่เลือกมาให้ทำตาม MOA แล้วยุบสภาค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ MOA ไม่มี ผลผูกพันรัฐสภาตามกฎหมายแต่ถ้าดูสถานะทางการเมืองแล้ว MOA มีสถานะที่มีน้ำหนักและมีผลต่อรัฐบาลชุดนี้มากกว่านโยบายที่นายอนุทินชาญวีรกูลมาอ่านให้เราฟังเสียอีก และเป็นที่น่าสังเกตว่ารัฐบาลนี้เกิดจาก MOA แต่ปรากฏว่าคนที่พูดถึง MOA น้อยที่สุดกลับเป็นรัฐบาลเสียเองแม้แต่วันแถลงนโยบายซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่สุดค่ะท่านก็ไม่พูดถึงถ้าดิฉันเป็นพรรคที่โหวตให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันคิดว่าการทำแบบนี้ต้องถึงขั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันคิดว่าสิ่งที่ประชาชนอยากฟังไม่น่าจะใช่นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีอ่าน เพราะเวลาจำกัด ไว้เพียงแค่4เดือนค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะสามารถทำอะไรได้มากมายดิฉันคิดว่าสิ่งที่คนอยากฟังคือนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้อ่านค่ะ คือคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางท่านเช่นคดีฮั้วสวคดีเขากระโดง รัฐบาลจะเอายังไงประชาชนยังหวาดระแวงสงสัยค่ะว่า กลัวว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้ามายุบคดีก่อนที่จะยุบสภาค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ความจริงแล้วก่อนมาแถลงนโยบาย ในเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวยืนยันกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนว่าคดีเหล่านี้ท่านไม่ได้ทำแต่ท่านถูกกลั่นแกล้งค่ะ ท่านประธานที่เคารพ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะที่เป็นผู้ต้องหาของกกต.เป็นผู้ต้องหาของ DSI ยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ นี่ก็เท่ากับเป็นการแถลงนโยบายกับข้าราชการแล้วนะคะว่า ถ้าใครทำคดีฮั้วสวใครทำคดีเขากระโดงต่อก็เท่ากับเป็นการกลั่นแกล้งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แบบนี้ข้าราชการค่ะนั่งตัวแข็งกันหมดค่ะไม่กล้าทำอะไร ดังนั้นค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะที่เพิ่งแถลงนโยบายในหน้าที่1ไปว่าจะยึดมั่นในหลักนิติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม ท่านกล้าให้คำมั่นสัญญากับรัฐสภาแห่งนี้หรือไม่ว่าจะไม่กลั่นแกล้งหรือโยกย้ายข้าราชการผู้เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ทำคดีเหล่านี้และจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมใดๆ เมื่อวานนี้มีสมาชิกหลายท่านได้ถามท่านไปแต่ท่านยังไม่เคยลุกขึ้นยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีจะรับปากต่อรัฐสภาแห่งนี้ได้หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะ แล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดของ MOA ค่ะจะพบว่าภารกิจที่สำคัญที่สุด ใน MOA ฉบับนี้ที่มอบให้กับรัฐบาลเฉพาะกิจชุดนี้ทำคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ปรากฏว่าเรื่องที่ใหญ่ที่สุดใน MOA กลายเป็นเรื่องที่เล็กที่สุดในการแถลงนโยบายค่ะถ้าท่านไปดูในคำแถลงนโยบายมีเนื้อหาทั้งหมด7หน้ากระดาษแต่ปรากฏว่าพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแค่3บรรทัดเศษเท่านั้นค่ะรายละเอียดน้อยกว่าที่เขียนไว้ใน MOA อีก นี่แค่การแถลงนโยบายเราก็เห็นความจริงใจของรัฐบาลในการทำตาม MOA ที่ตกลงกันไว้แล้วนะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะความจริงแล้วค่ะนโยบายความยาว7หน้ากระดาษที่อยู่ใน เล่มแถลงนโยบายเล่มนี้ค่ะ ควรต้องบรรจุ เนื้อหาเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยละเอียดค่ะท่านต้องบอกทีละข้อว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จตามที่ตกลงไว้ใน MOA นี้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพ นอกจากนี้ค่ะ MOA ที่ใช้ตั้งรัฐบาลชุดนี้ยังทำให้เกิด ความจริงทางการเมืองที่ว่ากลไกของระบบรัฐสภากลไกการตรวจสอบกลไกการถ่วงดุลอำนาจได้ถูกทำให้อ่อนแอลงไปหมดค่ะ MOA นี้ค่ะทำให้ฝ่ายค้าน ตั้งคำถามกับฝ่ายค้านด้วยกันเองค่ะ MOA นี้ค่ะทำให้ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของฝ่ายค้านด้วยกันเอง และ MOA นี้ค่ะทำให้ฝ่ายค้านบางพรรคไม่สามารถอยู่แบบไร้ตัวตนได้ค่ะต้องเปลี่ยนมาอยู่แบบมีตัวตนแต่ว่าอาจจะไร้จุดยืนหรือไม่ เนื่องจากว่ามีฝ่ายค้านส่วนหนึ่งยกมือตั้งนายกรัฐมนตรีและต้องเป็นองค์ประชุมให้กับรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพค่ะ MOA นี้ค่ะทำให้กลไกการถ่วงดุลอำนาจมีปัญหาเพราะว่า มีคนบอกว่ารัฐบาลกับสภาสูงเป็นสีเดียวกันทำให้มีการเชื่อมโยงอำนาจบริหารกับองค์กรอิสระผ่านกลไกของสวที่ซึ่งเป็นผู้ตั้ง ดังนั้นความจริงทางการเมืองเหล่านี้ค่ะทำให้ เราไม่เห็นความเป็นไปได้ของการสร้างประชาธิปไตยด้วยการทำลายระบบรัฐสภาทำลายระบบตรวจสอบและทำลายการถ่วงดุลอำนาจ ดิฉันขอถามท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะคะนั่งอยู่นี่พอดีว่าตอนที่ท่านไปเซ็น MOA ที่สภาเมื่อวันที่3กันยายน2518ค่ะพอท่าน มาอ่านคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปเมื่อวานนี้ท่าน ไม่รู้สึกหรือว่ามันขัดกัน ท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านได้แถลงไปหรือไม่ว่าท่านจะทำได้จริงค่ะ แล้วว่าถ้าท่านเชื่อว่านโยบายที่แถลงไปจะนำไปสู่ ความสำเร็จตาม MOA ถ้าท่านเชื่อเช่นนั้นค่ะท่านก็ต้องทำให้พวกเราสมาชิกรัฐสภาเชื่อด้วย เริ่มต้นด้วยวันนี้ค่ะ ดิฉันขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะลุกขึ้นมายืนพูดกับสมาชิกวุฒิสภาที่นั่งในสภาแห่งนี้ค่ะว่าชวนท่านสวกลางสภาเลยว่าให้มาร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเปิดทางให้มีการทำประชามติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะหากต้องการสร้างหลักประกันที่ทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าการทำ MOA ระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยได้จริงก็ควรมีการทำสัตยาบันร่วมกันระหว่างนายกรัฐมนตรีผู้นำฝ่ายค้านและสมาชิกวุฒิสภาว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนำไปสู่ประชามติแล้วยุบสภา แบบนี้คนถึงจะเชื่อว่ารัฐบาลจะทำตามที่ตกลงกันไว้แล้วก็ทำสำเร็จได้จริงตาม MOA ท่านประธานที่เคารพค่ะ วันนี้เราไม่อาจรู้ว่า MOA จะนำไปสู่การสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยได้จริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆก็คือมีข้อสังเกตว่า MOA ฉบับนี้ค่ะทำให้เกิดรัฐบาลที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเป็นรองก็เพียงแค่รัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารรัฐบาลนี้ขาดอย่างเดียวคือมาตรา 44 ค่ะนอกนั้นมีครบทุกอย่าง ท่านประธานที่เคารพคะถ้าเกิดการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้นั่นก็เท่ากับว่าในอนาคต แม้มีการเปลี่ยนรัฐบาลไปแต่ประเทศไทยก็ยังต้องอยู่กับระบอบสีน้ำเงิน ไปอีกนับ10 ปีค่ะ ท่านประธานที่เคารพการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยจาก MOA ด้วยวิธีแปลกประหลาดและพิสดารนี้จึงเหมือนเป็นการชุบชีวิตพรรคสีน้ำเงินและฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้กลับมามีอาวุธครบมือดิฉันจึงเห็นว่าการทำ MOA ค่ะไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเดินเข้าใกล้ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูประชาธิปไตยเลยแต่เป็นการฟื้นฟูคืนชีพเป็นการฟื้นคืนชีพของฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจพิเศษอย่างเต็มรูปแบบ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดังนั้นค่ะ พรรคเพื่อไทย จะทำให้4 เดือนต่อจากนี้ค่ะเป็น4 เดือนแห่งการตรวจสอบอย่างเข้มข้น เราจะใช้ทุกองคาพยพที่มีใช้ทุกกลไกของรัฐสภาในการติดตามตรวจสอบทวงดุลรัฐบาลอย่างเต็มที่ไม่เว้นแม้แต่การตรวจสอบองค์ประชุมที่เป็นหนึ่งในเครื่องมือตามกลไกรัฐสภาในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล สุดท้ายนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีให้คำมั่นสัญญาต่อรัฐสภาว่าจะยุบสภาภายใน3 เดือนก็คือในช่วงปลายเดือนมกราคม 2569 ดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้อยากอยู่แค่4 เดือนค่ะ แต่มีเป้าหมายที่วางแผนจะอยู่ต่ออีก4 ปี แต่ก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาค่ะพรรคเพื่อไทยจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ารัฐบาลแบบนี้ สมควรที่จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต่อในอีก4 ปีข้างหน้าหรือไม่ขอบคุณค่ะ